ค่ะสวัสดีค่ะได้รับรถ Toyota Camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรถตรงปก ส่งถึงบ้าน ลดราคาไม่แพงด้วยค่ะ บริการดีมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ใครหาอยู่นะฮะ 2.4 EL Navigator นะฮะ ราคาเบาๆนะฮะ สภาพแบบนี้หายากมากๆนะแต่โปรบ้านมีเข้ามานะครับผม สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะเป็นรถผู้บริหารสภาพดีนะฮะใครหารถ Honda Accord G9 2.4 อยู่นะครับเครื่องยนต์ 2,400 cc นะฮะออปชันนี้หายากมากแต่โปรรถบ้านหาได้แล้วนะครับวันนี้เป็น Honda Accord 2.4 EL Navigator ปี 2013 นะครับแล้วเลขไมล์น้อยมากๆเลขไมล์แค่ 110,000 ท่านเองนะครับแล้วการันตีไมล์แท้ด้วยนะครับไมล์น้อยนะครับสภาพดีมากๆเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะฮะใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะวันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมารับชมเจ้า Honda Accord G9 คันนี้นะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนสภาพเดิมเป็นยังไงน่าใช้หรือเปล่ามาชมไหมครับ คันนี้นะครับจะเป็น 2.4 นะฮะสิ่งที่แตกต่างจาก 2.4 กับ 2.0 นะฮะก็คือไฟหน้าของเขานั่นเองนะฮะโคมไฟหน้านะครับจะไม่เหมือนไฟ 2.0 นะฮะนี่ครับดูดีไซน์ของเขานะฮะ สวยงามมากๆนะฮะนี่คือไฟหน้าของ 2.4 นะครับ แล้วตัวนี้มีไฟ daytime running light ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับจะมีคิ้วโครเมียมมันก็จะมีตะแกรงรังผึ้งพลาสติกนะครับเป็นสไตล์ของรถสปอร์ตนิดๆนะครับแต่รถผู้บริหารสภาพดีนะครับคันนี้ก็ไม่มีสเกิร์ตเลยนะฮะใครที่ชอบรถที่มันไม่มีชุดแต่งนะคันนี้ถือว่าได้เลยนะฮะคันนี้นะครับเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับมีเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสภาพเดิมทั้งหมดรถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับผมสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับมาดูเรื่องของล้อแม็กกับสเปคยางกันบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็นยาง 225 50 R17 นะครับ เป็นยางปี 2020 นะครับเป็นยางพีรี่นะครับเป็นยางอิตาลียางดีมากๆเลยนะฮะล้อแม็กเขานะครับก็จะเป็นล้อแม็กปัดเงานะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงานะครับผมขอบ 17 นะครับเป็นสไตล์ของเจ้า 2.4 นะครับดิสเบรกจานเบรกสภาพเดิมอยู่ครบหมดนะฮะแล้วก็โช้คและสปริงเป็นของเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการ modify นะครับแล้วก็ตามพลาสติกซุ้มล้อต่างๆอยู่ครบหมดนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการถอดออกไปนะครับผม 2.4 นะครับตัวนี้ก็คือดูง่ายๆเลยครับก็คือตรงกระจกหูช้างของเขานั่นเองนะครับ จะมีอะไรบ้างครับจะมี lane watch นั่นเองนะครับนี่เขาเรียกว่า lane watch นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายออกมากล้องตรงนี้จะนำผลไปส่งตรงกลางนะครับกลางจอนะเวลาเรามองเราจะไม่ต้องมองกระจกข้างนะมองตรงจอกลางก็ได้นะแล้วแต่ใครถนัดนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED ที่เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม มือประตูจะเป็นโครเมียมทั้งหมด4บานนะครับคันนี้ไม่มีกันสาดนะครับไม่มีกันสาดมาเลยแต่ว่าจะมีเป็นคิ้วโครเมียมเดิมโรงงานรอบคันนะครับ รถสีเทานะครับภายในก็จะเป็นสีครีมนะครับ สวยงามมากครับรถสะอาดมากเลยครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะฮะหนังต่างๆครับสีครีมนี่คือไม่แตกไม่ขาดนะครับไม่ยับไม่ย่นนะฮะแล้วก็ ลายไม้ของเขาอยู่สภาพดีมากนะครับหัวน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยทำใหม่นะครับไม่มีพ่นสีเก็บมาเลยนะฮะ Honda นะครับดูเป็นอาร์ง่ายมากครับเนี่ยดูรอยต่อเขากลมชัดเรียงสวยแบบนี้นะครับ การันตีว่ารถเดิมอย่างแน่นอนรถไม่คว่ำไม่เบียดไม่ชนมานะครับ ด้านในนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสวยงามมากๆเลยนะครับรถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะครับก็ต้องแบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ น็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับหัวน็อตต่างๆเดิมหมดเลยทั้งบนและด้านล่างนะครับไม่แกะไม่ถอดนะนี่นะครับได้เพจตัวถังนะครับผม ของเดิมติดรถหมดนะครับไม่ได้มีการแกะทำใหม่นะคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2004 เนาะเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็น K24 หรือว่า 24K นะครับเป็นตระกูล K นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้การันตีความแรงแน่นอนครับแล้วก็ขับสนุกมากๆเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะมีม่านปรับมือนะครับผมแบบนี้นะครับสไตล์รถผู้บริหารเนาะ Camry Accord มีเหมือนกันหมดนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ แผงข้างประตูเป็นไงครับความสะอาดต่างๆหนังต่างๆหนังสีเทาหนังสีดำสีครีมต่างๆลายไม้ไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับไม่มีริ้วรอยเลยครับสภาพดีมาก มาดูเม็ดอาร์คกัน รถสวยดูง่ายครับผมนี่ฮะให้ดูครับเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดหมดนะครับ การันตีว่ารถเดิมนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งนะครับด้านหลังนะครับดูรอยยับได้ครับจะมีรอยยับบ้างเล็กน้อยนะครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ว่าดูจากฟองน้ำนะครับดูจากหนังเขามันนิ่มมากนะครับแล้วก็เบาะลายจุดของเขานะเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Honda Accord นะครับเนี่ยครับไม่แตกไม่หักนะครับอยู่สภาพดีหมดเลย แล้วก็ที่พักแขนนะครับมีที่วางแก้วต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ นิ่มๆเลยครับ ฝ้าเพดานเป็นยังไงบ้างนะครับฝ้าเพดานอยู่สภาพดีนะครับไม่ลงอักขระใดๆมาแล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับเย็นสบายแน่นอนนะครับผม มาดูยางหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับเป็นยาง Pirelli เหมือนกันนะสเปค225 50 R17 นะครับ ยางปี 2020 นะครับ ถือว่าเป็นยางดีเลยนะยางยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กปัดเงาเหมือนกันจะมีริ้วรอยบ้างการใช้งานนะครับนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับดิสเบรก4ล้อครับโช้คและสปริงเดิมหมดทั้ง4ต้นนะครับผม ด้านท้ายครับผม ของ Accord คันนี้นะฮะมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับแล้วก็ไฟท้ายเขาเป็น LED ทั้งหมดเลยนะฮะ 2.4 ดูง่ายๆครับก็คือถ้าเป็นของเดิมของเขาจะมีเลขเพจตรงนี้นะครับเป็น 2.4 iVTEC นะครับนี่คือเครื่องยนต์ของ iVTEC แล้วก็ 2.4 คือเครื่องยนต์ของเขานะฮะ เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูกัน เห็นไหมครับว่าน็อตฝาท้ายไม่เคยมีการแกะมานะครับ เดิมๆเลยนะครับพวกตะเข็บต่างๆก็คือเดิมหมดนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ไม่แกะไม่ถอดมาเลย ที่วางของเยอะมากครับรถผู้บริหารสภาพดีมากๆเลยนะนะครับที่วางของเยอะ เป็นไงครับผมนี่ครับยางอะไหล่มีอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็แม่แรงตัวขันมีครบทุกอย่างครับแล้วก็ซีลกาวเป็นยังไงดูตรงล่างนี้นะครับ ซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับไม่มีการแปะท้ายชนท้ายมาไม่มีครับแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพสวยมากครับแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะฮะคันนี้บอกโอ้โหบอก ผมจะเรียกว่านางฟ้าก็ได้นะครับเพราะว่ารถมันสวยงามมากจริงๆนะสภาพดีมากก็ไมล์น้อยด้วยนะฮะ รถใช้ในกรุงเทพนะครับไม่ต้องกลัวรถน้ำเค็มนะครับรถแชสซีไม่เป็นสนิมนะครับผมแล้วก็ยางหลังฝั่งขวานะเป็นยาง Pirelli สเปคเดียวกัน225 50 R17 นะครับล้อแม็กปัดเงานะครับแล้วก็ดิสเบรกแต่เบรกอยู่สภาพเดิมสภาพดีนะครับยางดีครับยางปี 20 นะฮะยาง Pirelli เม็ดอาร์คประตูหลังฝั่งขวานะครับนี่ครับเป็นไงครับเดิมสนิท แผงข้างประตูหลังฝั่งขวานะครับนี่คือสภาพเดิมๆของเขานะครับผม ไม่แกะไม่ถอดมาเลยครับอยู่สภาพดีหมดเลยนี่เดิมๆเลยนะฮะ มันปรับมือก็ใช้งานง่ายนะครับดึงขึ้นมาพับปุ๊บเรียบร้อยพับเก็บก็ง่ายครับนี่ นะฮะ อยู่สภาพดีมากครับใครหารถสภาพดีสักคันหนึ่งสวยๆนะฮะเราเป็น Honda Accord นะลองดูคันนี้ไว้ครับสวยแน่ๆ มาดูครับประตูหลังฝั่งขวานะครับน็อตประตูข้างบนด้านล่างไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับสติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบหมดนะฮะ ตอนนี้ครับ เม็ดอาร์คประตูฝั่งคนขับนะครับคันนี้การันตีว่าสวยสวยมากจริงๆนะครับใครที่ดูคลิปโปรรถบ้านที่เราทำรีวิวไว้นะไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าทางคุณพี่ปิ้นนะครับเราจะรีวิวเปิดตะเข็บให้ดูทุกประตูนะครับเพื่อให้ดูว่ารถเราเดิมจริงๆนะฮะเรารีวิวไว้เหมือนพี่ๆเพื่อนๆมาดูด้วยตาท่านเองนะครับ ซื้อไปเนี่ยรถตรงปกแน่นอนนะครับการันตีเลย ประตูฝั่งคนขับมีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับก็ อันนี้เขาเรียกเบาะไฟฟ้า memory นะตั้งเซตได้1เซต2คือเซตได้2ปุ่มนะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับพับกระจกหูช้างนะครับปรับกระจกหูช้างซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วกระจกปลดประตูล็อกประตูนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะ งานไม้ต่างๆอยู่สภาพดีไม่แตกไม่หักนะครับปุ่มไม่ลอกนะครับผม เบาะคนขับนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันปรับได้3ระดับนะครับปรับเข้าออกปรับพนักพิงแล้วก็ปรับตัวด้านหลังตรงนี้ปรับตัวด้านหลังตรงนี้ได้นะครับเบาะเป็นลายจุดนั่งแล้วไม่ร้อนนะฮะก็ผ่านการใช้งานมาตามปกตินะครับนี่ก็จะมี รอยยับบ้างนะครับพวงมาลัยอยู่สภาพดีนะฮะโอเคเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า Accord 2.4 คันนี้ครับว่าจะห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ เนี่ยเปิดฝากระโปรงมาให้ดูครับ ทุกอย่างครับคือของเดิมหมด ฝากระโปรงสวยงามมากๆนะฮะก็สติกเกอร์อยู่ครบหมดคำเตือนมอกเลขตัวถังของเขา น้ำยาแอร์อยู่ครบหมด ฝาโปรงเป็นยังไงนี่ครับ หัวน็อตไม่เคยถอดมาเลยครับ ทั้งหัวน็อตฝาโปรงก็หัวน็อตด้านในตรงนี้สองด้านในเดิมหมดนะครับ แล้วก็แก้มครับ แก้มสวยไหมครับ เดิมๆเลยนะฮะ ไฟหน้าเราถอดไปขัดใหม่นะเราทำความสะอาดไฟหน้าให้ใหม่นะครับขัดให้เรียบร้อยละทั้งคู่เลยแล้วก็ นี่ครับ ฝากระโปรง เดิมหมดนะครับไม่แกะไม่ถอดแก้มเดิมหมด เบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่ดูได้เลยครับตัวค้ำโช้คก็ไม่เคยถอดนะ ซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับคันนี้การันตีว่ารถเดิมรถสวยแน่นอนนะครับทางร้านเราจะรับประกันโครงสร้างได้ทั้งหมดนะว่ารถไม่มีชนหนักรถไม่มีน้ำท่วมรถไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็รถไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะครับเครื่องยนต์ตระกูล K24 จะไปอยู่ในเครื่องของ CRV 2.4 เหมือนกันนะครับเรียกว่าเครื่อง iVTEC Earth Dream เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ข้อดีของเขาเยอะมากครับวิ่งน้อยด้วยแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับไงอย่างหนึ่งครับ 2.4 ของเขาคันนี้ก็คือจะมีแท่นเครื่องเนาะ4ตัวแท่นเครื่องต่างๆเขาเปลี่ยนหมดนะครับ4ตัวนี้นะครับสตาร์ทมาใส่เกียร์การันตีว่าไม่มีสั่นแน่นอนนะฮะ test ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเป็นแบตเตอรี่ของ FB แบตเตอรี่นะครับแบตอันนี้จะเป็นแบตกึ่งแห้งนะครับกรองอากาศอยู่สภาพดีของเดิมหมดนะครับเราทำความสะอาดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูน้ำมันเครื่องกัน นี่ครับน้ำมันเครื่องเป็นไงครับก็ดำแล้วนะอย่างนี้เรียกว่าดำนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับดำเมื่อไหร่เราเปลี่ยนให้ทันทีนะครับลูกค้าที่ซื้อกับทางโปรบ้านนะครับไม่ว่าจะจองออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่หนึ่งรอบเลยนะฮะจัดการให้ใหม่ให้หมดเอาไปให้พร้อมใช้เลยนะครับผมสภาพดีครับห้องเครื่องสวยงามมากๆนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นในของเจ้า 2.4 คันนี้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ ภายในเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ คันนี้เป็นกุญแจ push start นะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์ 111,000 นะครับรับประกันไมล์แท้นะครับรถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับ แล้วก็โชว์ใช้น้อยนะครับสภาพดีมากนะครับเบาะต่างๆคอนโซลต่างๆถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับแอร์แบ็กเยอะนะครับแอร์แบ็กน่าจะมีประมาณ6ลูกได้นะครับก็จะมีคู่หน้านะครับฝั่งคนคอนโซลเนาะแล้วก็ม่านแอร์แบ็กนะครับซ้ายขวาฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งนะแล้วก็ด้านหลังอีก2จุดนะครับเป็นม่านแอร์แบ็กเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แอร์แบ็กเยอะนะฮะ จอเขาจะมีจอ Navigator นะครับตรงกลางเนี่ยให้ดูเลย เพราะตัวนี้มันเป็น 2.4 เนนะครับ EL Navigator นะก็จะมีจอเนตรงกลางนี่นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถต่อ FM Bluetooth ได้หมดเลยนะฮะ แล้วแต่ใครอยากต่อแบบไหนนะครับ นี่เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับใส่เกียร์ดีนะพวงมาลัยไม่สั่นเลยนะครับเห็นไหมฮะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับคันนี้ แล้วก็สภาพคอนโซลต่างๆไม้ต่างๆโอเคหมดนะฮะคอนโซลกลางนี่ก็จะเป็นแอร์ทั้งหมดนะอุณหภูมิปรับซ้ายขวาได้หมดนะครับแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน Navigator นะครับนี่ ถ้ามีตรงนี้เขาเรียกว่า Navigator นะ 2.4 อันนี้จะมีเนด้วย ก็ตรงนี้จะเป็น ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ PRND ทั่วไปนะครับมีเกียร์สปอร์ตด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ CVT เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีม่านหนังไฟฟ้าตรงนี้นะครับ นี่ม่านหนังไฟฟ้านะครับใช้งานง่าย ปรับขึ้นลงแบบเงียบๆเลย ที่วางแก้ว2จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ว่าแขนตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้างนี่ เอาไว้ใส่ปลั๊ก power outlet เนาะหรือว่าที่จุดบุหรี่หรือที่ชาร์จแบตก็ได้ AUX USB อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังชั่น2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายในควบคุมสื่อฝั่งนี้นะฮะ รับสายวางสายได้หมดเปิด speakerphone ได้นะครับฝั่งขวาก็เป็น cruise control นะครับ อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับผมมีโหมด eco ด้วยนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับมี paddle shift นะครับคันนี้ 2.4 มี paddle shift ด้วยนะครับ ขับดีครับแล้วก็พวงมาลัยถือว่าสวยเลยครับ นี่ก็เดิมๆหนังเดิมๆครับลายไม้ไม่แตกไม่หักนะครับ โอเคเลยครับ ใครหา Honda Accord 2.4 EL Navigator สภาพดีๆสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยก็การันตีไมล์แท้ก็ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะฮะเจ้าของเก่าดูแลดีครับ เปลี่ยน service ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผม ราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมไปแจ้งได้รถนะครับ ไปครับผม Honda Accord 2.4 EL Navigator นะครับ ปี 2013 G9 คันนี้ผมขายราคาเพียงแค่ 559,000 บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับ สนใจซื้อแบบไหนก็สามารถแจ้งได้เลยครับผม หากสนใจซื้อสดทำยังไงครับผม ซื้อสดนะฮะ โอนชำระเงินครบครับมาแชร์ location มาครับ ทางร้านเราบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะเราบริการส่งรถด้วยรถสไลด์นะฮะ ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องมารับรถเองครับ เราบริการให้เลยนะฮะจัดไฟแนนซ์นะครับผมโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับ เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เราก็มีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านเหมือนกันอยู่ไกลแค่ไหนครับซื้อรถได้เหมือนกันนะฮะเราก็ส่งรถตรงถึงหน้าบ้านทันทีเหมือนกันเลยนะครับ ซื้อรถออนไลน์ง่ายๆนิดเดียวกับทางซื้อรถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าเป็นทาง Facebook ก็ดู YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางการโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กน่ามันก็จะ Accord 2.4 คันนี้นะฮะบอกกันนะครับว่าใครหาอยู่นะฮะ 2.4 EL Navigator นะฮะราคาเบาๆนะฮะสภาพแบบนี้หายากมากๆนะครับแต่โปรรถบ้านมีเข้ามานะครับผมสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ